ปฏิบัติไปถึงระดับหนึ่งละสังโยชน์ห้าได้ ก็จะ ปรินิพพานในลมหายใจสุดท้ายได้เลย นี่คืออานิสงส์ในการฟังพระพุทธเจ้า มีพระสูตรอยู่ที่พูดมาเพราะว่าพระจะภันเตจะไปอธิบายเองไม่ได้ ต้องเอาคำพระเจ้าที่ยกพระสูตรมาย่อๆเพราะเวลาเหลือน้อย อันนี้อานิสงส์คือในการฟังธรรมะโดยการอันควร ในช่วงมรณกาลี คือถ้าวันนี้ได้ฟังแล้ว แล้วช่วงที่มรณกาลีคือจะสิ้นลมหายใจไม่ได้ฟัง แต่ถ้าใครรู้ว่าคนนี้ได้ฟังแล้ว หลังจากนั้น ให้เร็วที่สุดอ่านพระสูตรให้ฟัง หรือเปิดคลิปใน YouTube อะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าให้ฟัง เขาจะระลึกได้เคยเจอมาศพหนึ่ง9 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงตัวแข็งแล้ว แต่เขาได้ยินได้ฟังมาก่อน พอเอาพระสูตรให้ฟังเขากลับอินทรีย์ผ่องใสขึ้นมาและตัวนิ่มขึ้นมา นี่คือคนที่หลังไม่ใช่หลังสุดหมายถึงที่นานที่สุดหลังจากเขาตายไปแล้ว9 ชั่วโมงยังได้อานิสงส์เพราะว่าอันนี้ปฏิบัติศึกษาปฏิบัติแล้วก็ออกไปดูพิจารณาศพ ประมาณ50 ศพแล้วที่ได้อานิสงส์อยู่ อันที่สองคือฟังเนืองๆการฟังเนืองๆก็คือ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้อ่านเนี่ยเขาฟังเนืองๆฟังให้ได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีคือทำความเข้าใจให้ได้สักบทหนึ่งพระองค์ตรัสว่าถึงแม้จะสักการะ ไม่ได้ฟัง แต่คนนี้จะมีสติไปเกิดเป็นเทวดาเองคนนี้ไม่ได้ไปเป็นพรหมแต่ไปเป็นเทวดา เขาจะระลึกได้ด้วยสี่อาการ แล้วเขาจะสำเร็จที่นั่นเหมือนกัน นี่คือการเข้ามรรคผลนิพพานโดยง่าย ทางไปสวรรค์ก็คือให้สงบที่สุดให้จิตอยู่กับลมหายใจ แต่ส่วนมากเราไม่ได้ปฏิบัติก็จะอยู่ไม่ได้ ก็ต้องฟังธรรมะ ให้ได้ฟังคำพระเจ้าก็จะได้ทั้งอารมณ์ไปตั้งในสวรรค์และได้แผนที่ พอไป อารมณ์ไปเป็น เทพ มันจะสำเร็จด้วยใจนะที่จริงอานิสงส์เนี่ยมี10 กว่าข้อ10 กว่าข้อนะแล้วก็ ฟังเนืองๆจะได้อานิสงส์4 ประการนะอันที่สี่อันที่สามก็คือได้ฟังธรรมะก็หนึ่ง ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง วันนี้ใครได้ฟังมาแล้วบ้างวันนี้ อันที่สอง ย่อมเข้าใจชัดขึ้นมีบางคนได้ฟังมาแล้วเมื่อกี้คุยกันแล้วไม่ได้สนใจต่อเพราะไม่เห็นอานิสงส์เขาจะเข้าใจชัดขึ้นอันที่สาม ก็คือย่อมบรรเทาความสงสัยเสียได้บางคนเห็นพุทธวจนอะไรพุทธวจนวันนี้ต้องอ่านว่าพุทธวจนะ คือคำที่ออกมาจาก ปากพระพุทธเจ้า จากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าพุทธะชื่อพระพุทธเจ้าวจนะคือคำพูดคำที่ตรัสออกมาจากพระพุทธเจ้า ก็คืออะไร เรานับถืออะไรอยู่ตอนนี้ ศาสนาพุทธคืออะไร รู้ไหมเรานับถือศาสนาพุทธคืออะไร ศาสนาแปลมาจากคำว่าศาสนาแปลว่าคำสั่งคำสอนพุทธคือชื่อพระพุทธเจ้า เรานับถือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่เราไม่ได้ยินได้ฟังเราก็ ปฏิบัติไม่ถูก นะเพราะนั้นอันเนี้ย ไม่อยากให้น้องเลย วันนี้มีหนัง